คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกลับไปที่คดีบอสวรยุทธกระทิงแดง
ใช่จำได้ใช่ไหมคะ ขับรถชนตำรวจลากไปแล้วตำรวจก็เสียชีวิตเกิดตั้งแต่ปี 55
นานมาก
ทุกคนคิดว่าคดีนี้จบไปแล้วนะพี่ดนัยพูดตรงหลายคนอ่ะ
นานมาก
เขาบอกเลยว่าเอ๊ะจบแน่นอนดูแล้วรอดอะไรแบบนี้เป็นต้น
โอเค โอเค กลับไปที่คดีบอสกระทิงแดง
ค่ะ
เมื่อวาน อาจกล่าวได้ว่ามันเดินมาถึงจุด End game
ค่ะ
End game อย่างไร
เอ็นเกมใคร
End game อย่างไรย้อนกลับไปดูบทสรุปในชั้นคณะกรรมการปปช.
ค่ะ
เรื่อง บอสวรยุทธอยู่วิทยา มีเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลายหน่วยงาน
ถูกต้อง
ไล่เรียงตั้งแต่ตำรวจยันอัยการ
หมดเลย
คนในสภาก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
กันมาธิการ
โอเคประมาณนั้นนะครับ ก็ แต่คราวนี้ที่ว่า End Game มันก็ต้องย้อนกลับไปดูสำนวน ของปปช.มีคนส่งคดีนี้ไปที่ปปช.โดยกล่าวหาว่าเจ้าที่หลายหน่วยเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือบอสวรยุทธโอเค
ค่ะ
ในชั้นของปปช.มีการสรุปสำนวนโดยแบ่ง ตัวละครที่เกี่ยวข้องในคดีบอสออกเป็น5กลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
ในแต่ละกลุ่มก็มีความแตกต่างกันนะครับ
ดีกรีไม่เท่ากัน
แต่สุดท้ายเมื่อวาน End Game จริงๆอัยการสูงสุดก็มีความเห็นในทางคดี แล้วก็สั่งคดีตาม สำนวนของปปช.
ค่ะ
ปปช.สรุปมาอย่างไรให้ฟ้องใครตามนั้น
ถูกต้อง
โอเคดังนั้นย้อนกลับไปดู5กลุ่มสักนิดสิครับ
แยกเพื่อเห็นภาพได้ชัดขึ้นค่ะ
กลุ่มที่ 1กลุ่มที่1กลุ่มที่ 1สั่งฟ้องบิ๊กอ๊อด
ค่ะ
กับพวกรวม8
8 คนด้วยกัน
โอเค
ทั้งตำรวจด้วยแล้วก็พลเรือนด้วยนะก็ประกอบด้วย
โอเค ประกอบด้วย
พลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธ์ม่วงค่ะ
2
2. พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข
3
พันตำรวจเอกวิระดลทับทิมดี
4
นายเนตรนาคสุข
5
นายชัยณรงค์แสงทองอาราม
6
นายธนิตบัวเขียว
7
นายชูชัยหรือพี่ชัยเลิศพงศ์อดิศร
8
รองศาสตราจารย์ดร.สายประสิทธิ์เกิดนิยม
โอเคแบ่งตัวละครเป็น3กลุ่มย่อยๆแล้วกันกลุ่มย่อยๆกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มตำรวจใน8ที่ถูกสั่งฟ้องตั้งแต่ชั้นปปช.และเมื่อวานอัยการสูงสุดก็เห็นตามนั้นสั่งฟ้องไปทั้ง8นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบด้วย3กลุ่มย่อยๆกลุ่มย่อยๆกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มตำรวจกลุ่มตำรวจที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือผบ.อ๊อด
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ระดับอดีตผบ.ตร.
สูงสุดเลยอ่ะ
ถูกสั่งฟ้อง
ค่ะ
ในคดีบอสกระทิงแดง
ค่ะ
สุดยอด เจอหน้าปปช.จะกราบเข้าไปกราบ
ค่ะ
เจอหน้าอัยการสูงสุดก็จะกราบเข้าไปกราบเช่นกัน
ค่ะ
สังคมไทยมันต้องมีวันนี้ วันที่ระดับผบ.ตร.ก็สามารถถูกดำเนินคดีได้เช่นกัน
ถูกดำเนินคดีได้ หลายคนคิดว่าจะไม่มีวันนี้ไงแต่มันมีแล้วค่ะ
ถูกไหมฮะ กลุ่มที่2คืออัยการ
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือลำดับ 4 เนตรนาคสุข
ค่ะ และ รองอัยการสูงสุด
ระดับรองอัยการสูงสุดก็มีวันนี้
ก็ไม่พ้นก็ไม่พ้น
คนที่5นี่ก็ไม่ธรรมดาชัยณรงค์แสงทองอาราม
ค่ะ
เป็
อัยการชอช้างไงที่เขาบอกกัน
นอัยการนักธุรกิจด้านหนึ่งก็เป็นอัยการอีกด้านหนึ่งก็เป็นนักลงทุน
เออ
ในตลาดหุ้น
มีหุ้นใช่
ดังนั้นเราก็จะเจอแสงทองอารามกระจายอยู่ในหลายบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้น
อันนี้แหละที่เขาเรียกกันอัยการชอช้าง
และถ้าจะให้โฟกัสกันชัดๆก็คือแสงทองอารามเนี่ยไปยุ่งขิงอยู่กับกลุ่มธุรกิจในตลาดหุ้นของ บอสคนไหนของ CEO คนไหน
โอ้
เอ่ยชื่อดีไหม
ไปคลิกดูเดี๋ยวก็มาจำได้เลย
คลิกเอาเองไปเดี๋ยวก็รู้ไปเดี๋ยวก็รู้ธนิตบัวเขียวลำดับ6นี่จะเป็นทนายประจำบานอยู่วิทยา
คลิกปุ๊บมาเลย ทนายความ ตระกูล จากกรรม้ ค่ะ
คนที่7นั้นน่าจะเป็นสวก้อง
ส วก้องไงจำได้ไหมสวก้องอ่ะ
วันนี้เป็นนายกอบ
อบจ
จ.เชียงใหม่
เชียงใหม่
สังกัดพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ตาย ตาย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  คนที่8 ดร.
นักวิชาการ
สายประสิทธิ์เกิดนิยมคนนี้นี่แหละเป็นคนที่คิดค้น
นวัตกรรมปรับความเร็ว
นวัตกรรม ในเชิงทฤษฎีความเร็วรถ
ปรับความเร็ว
แกคิด สูตรของแกอะไรใหม่ๆอ่ะแล้วแกก็เอาสูตรอะไรใหม่ๆไปเปลี่ยนความเร็วของรถซุปเปอร์คาร์ที่บอสเข้าซิ่งแล้วก็ไปชนตำรวจอ่ะ
จาก 100 กว่าลงมาเหลือ 79 จาก100กว่าเหลือ79ปลายๆเกือบ 80ไง
ที่สุดยอดนะสุดยอดอ่ะโอเค จากการจัดกลุ่มของปปช.กลุ่มที่2ในสำนวนปปช.ระบุไว้เลยกันไว้เป็นพยาน
ค่ะ กันไว้เป็นพยาน
มีอยู่2คนด้วยกัน
ใช่ค่ะยศในขณะนั้นคือพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกและพันตำรวจเอกวิวัฒน์สิทธิสรเดช
1 อธิบายกันนิดหนึ่งเป็นยศณขณะเกิดเรื่องนะ
ใช่ค่ะขณะนั้น
ยกตัวอย่างเช่นพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกเกษียณจริงๆในตำแหน่งรองผบตร.
ค่ะ
ดังนั้นต้องยศพลตำรวจเอก
ใช่ค่ะ
แต่ขณะที่เกิดเรื่องเกิดราวแล้วก็เข้าไปยุ่งกับเขาด้วย
เป็นพลตำรวจโท
ยังเป็นแค่พลตำรวจโท
ปี55 56 ช่วงนั้นใช่
รับทราบกันตามนี้นะ ปปช.กัน2คนนี้ไว้เป็นพยาน
พยาน
สรุปนะผบ.อ๊อด กับรองมนูต้องไปเคลียร์กันเองแล้วล่ะ
<laughs> เขาต้องไปเคลียร์กันเอง
ยืนยันได้เลย พยานบุคคล สำคัญอีกหนึ่งคนที่ไปมัดผบ.อ๊อดก็คือรองมนูนี่แหละ
เจ้าของห้องเขาบอกเจ้าของห้อง
เจ้าของห้อง
ที่เปิดห้องให้มีการมาคุยมาเคลียร์กันนะแล้วมีคลิปเสียงอะไรออกมานั่นแห
แล้วก็ลดความเร็วอะ
ละห้องนี้แหละห้องนี้แหละเจ้าของห้อง
ที่ดิ้นไม่หลุดที่ดิ้นไม่หลุดก็เพราะ พยานที่ชื่อมนูเมฆหมอกนี่แหละต้องไปเคลียร์กันเอง
ใช่ค่ะ
โอเค ไปกันที่กลุ่มที่3 ไปกันที่กลุ่มที่3
กลุ่มที่3เขาบอกเป็นกลุ่มที่ไม่พ้นวิบากกรรม
ไม่พ้นวิบากกรรม
ขยายความสิไม่พ้นวิบากกรรม
ในกลุ่มนี้ก็ประกอบด้วยย่อยๆอยู่2กลุ่มก็แล้วกัน
ค่ะ
หลายกลุ่มเหลือเกินนะเราเนี่ย
มีสับเซตย่อยอ่ะ กลุ่มไม่พ้นวิบากกรรมกลุ่มแรก
โอเค กลุ่มย่อยกลุ่มที่1ในกลุ่มที่ไม่พ้นวิบากกรรมประกอบด้วย
พันตำรวจโทปัณพลนามเมืองหรือคทาธรพัชระนามเมือง พ
พลอากาศโท
ลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตร และพลอากาศโทสุรเชษฐ์ทองสลวย
โอเค ทั้ง3คนปปช.มีมติ
ส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามประมวลกฎหมายปวิอาญานะคะและก็พรบปปช2561มาตรา63ค่ะ
จำไว้นะจำไว้นะปวิอาญาและกฎหมายปปช.ฉบับปี61มาตรา63จำมาตรา63ไว้นะ
มาตรา63
อีกหนึ่งคนไม่พ้นวิบากกรรมก็คือพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบแน่ๆเอาแล้ว
ใช่แล้ว ใช่ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีนะ
วันนี้เป็นรมว.ศึกษาธิการ
ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีค่ะ
วันนี้เป็นตัวแทน บ้านใหญ่ บ้านใหญ่
สายบุรีรัมย์
บ้านใหญ่ อย่าใช้คำว่าบ้านใหญ่บุรีรัมย์เขาเรียกว่าบ้านใหญ่
เหรอคะ
ภูมิใจไทย
อ๋อบ้านใหญ่ภูมิใจไทยเอ๊ะต่างตรงไหนเนี่ย งงต่างตรงไหนโอเคบ้านใหญ่ภูมิใจไทย
พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบปปช.มีมติ
ค่ะ มีมติส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามพรบปปช2561มาตรา64
ทำให้ผมนึกถึงนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ
ทำให้ผมนึกถึงนิพนธ์บุญญามณี
อ๋อเคสท่านนิพนธ์
คืออย่างนี้
ที่เกิดไปก่อน
นิพนธ์บุญญามณีอดีตก็เป็นนายกอบจ.จังหวัดสงขลา
ใช่แล้วเกิดเรื่องเกิดราวตอนนั้น
ถูกกล่าวหา เรื่องเข้าปปช.
ค่ะ
ปปช.ชี้มูลว่า สมัยเป็นนายกอบจ.นิพนธ์บุญญามณีได้กระทำผิด
ค่ะ
ตามกระบวนการปปช.ก็จะส่งมติไปที่มหาดไทย
ใช่
มหาดไทยก็ส่งต่อไปที่ผู้ว่าสงขลา
ให้ปลดออกจากตำแหน่ง
ผู้ว่าสงขลาก็ทำคำสั่งปลด
ออกจากตำแหน่ง
นิพนธ์บุญญามณีออกจากนายกอบจ.เป็นคำสั่งปลดย้อนหลัง
นายก ค่ะ
แต่ขณะที่มีคำสั่งปลดย้อนหลัง
เป็นรัฐมนตรี
นิพนธ์บุญญามณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ใช่เป็นรัฐมนตรี
เนื่องมาจาก วิบากกรรม
แต่หนหลัง
ถูกปลดย้อนหลัง ออกจากนายกอบจ.เพื่อความสง่างาม
แต่ซึ่งก็พ้นไปแล้วนะตอนนั้นอะ
เพื่อความสง่างามและเพื่อตัดประเด็นข้อกฎหมายใดๆนะ นิพนธ์บุญญามณีก็ตัดสินใจไขก๊อกจากรมช.มหาดไทย
ค่ะ
คำถามที่ตามมาก็คือแล้วเพิ่มพูนชิดชอบจะทำอย่างไรไปดูกลุ่มสุดท้ายครับ ไปดูกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่
ไม่ชี้มูลความผิด
ไม่ใช่มูลความผิดประกอบด้วย
ค่ะ ประกอบด้วยคุณธานีอ่อนละเอียด พันตำรวจโททรงวุฒิเจริญวิชยเดช นายวรพลโสคติยานุรักษ์ นายอุษาชูศิลป์ นางสาวณัฐนิชาทองชื่น ปปช.มีมติไม่ชี้มูลความผิด 5 บุคคลนี้
เราจะต่อสายไปที่
เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ รองวัชรินทร์ภานุรัตน์
สักครู่เดียว
คดีนี้ต้องบอกเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของสังคมเยอะนะพี่นายถามกันมาตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่คดีนี้เกิดขึ้นจนถึงวันนี้
สักครู่เดียว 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 ที่น่าสนใจอ่ะไป
ไปกัน พร้อมแล้วค่ะ ไปที่รองวัชรินทร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
โอเค คุณวัชรินทร์ครับผมคงจะไม่ลงไปในเนื้อหาสาระหรือพฤติการแห่งคดีนะครับแต่ผมจะถามในประเด็นของข้อกฎหมายเส้นทางของเรื่องจะไปอย่างไรต่อก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ในกลุ่มแรกปปช.เสนอให้ฟ้อง8คนด้วยกันกลุ่มของผบ.อ๊อดสมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนะครับ ภาระในการนำตัว ไปส่งฟ้องต่อศาลมันเป็นภาระของปปช.หรือทางอัยการครับตามกฎหมาย
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับในวันนี้นี่ให้สัมภาษณ์ในฐานะเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเพราะว่าไม่ได้ทำเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่จะบอกคุณอมรรัตน์และคุณดนัยว่า
ครับ
เมื่อวานนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดโดยทีมโฆษกได้แถลงข่าวไปตามที่คุณดนัยได้เจาะลึก เมื่อครู่ไปแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าใครเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยเป็นอำนาจของทางท่านอัยการสูงสุดซึ่งท่านได้มอบหมายให้กับ พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตซึ่งจะต้องเป็นผู้ฟ้องและดำเนินคดี
ครับ
แทนท่านอัยการสูงสุดนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยให้แจ้งไปที่คณะกรรมการปปช.เพื่อทราบแล้วก็ให้ส่งตัวการดำเนินการดังกล่าวนี้ก็คือทำสื่อถึงคณะกรรมการปปช.แล้วก็ให้นำตัวผู้กล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง8เนี่ยนะครับมาส่ง ที่สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต นะครับ
โอเค
ซึ่งสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตของอัยการเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการฟ้องคดีนี้ครับผม
ครับ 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 โอเคโอเคโดยเส้นทางของเรื่องตามกฎหมายเป๊ะๆเลยนะฮะ
ครับใช่ครับ
เมื่ออัยการสูงสุดสั่งคดีก็คือสั่งฟ้องตามที่ปปช.เขามีมตินะครับขั้นตอนต่อไปปปช.ต้องเป็นฝ่ายนำตัวทั้ง8คนมาส่งอัยการเพื่ออัยการจะ นำไปฟ้องต่อศาลถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ภาระในการนำตัวมาเป็นของปปช.
ถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
โอเค ทีนี้ในกลุ่มที่ปปช.มีมติกันไว้เป็นพยาน อัยการสูงสุดก็ไม่ได้แย้งอะไรก็เห็นแล้วก็เป็นไป
ครับ
เห็นตาม
ตามนั้นมันก็จบนะครับ
ครับก็สรุปง่ายๆว่าถ้าในการสูงสุดก็เห็นตามคณะกรรมการปปช.ครับ
แต่ โอเค โอเคแต่มีกลุ่มไม่พ้นวิบากกรรมที่ผมอยากจะถามเรื่องเส้นทางของเรื่องนิดหนึ่งกลุ่มที่ไม่พ้นวิบากกรรมนะประกอบด้วย2กลุ่มย่อยๆกลุ่มย่อยๆกลุ่มที่1ปปช.มีมติส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามปวิอาญาและพรบปปช.มาตรา 63 ขยายความตรงนี้สักนิดสิครับ
ขอได้ครับคื
ต้องทำยังไงบ้างค่ะ
อพรบปปช.ซึ่งแก้ไขล่าสุดเลยก็คือปี 61 เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่บัญญัติไว้ในมาตรา 63 เนี่ยเป็นกรณีที่ปปช.เห็นว่าไม่ใช่ความผิดร้ายแรง
ครับ ครับ
นะปปช.เนี่ยอาจจะไม่ได้ดำเนินการเองโดยมอบให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามปวิอาญาก็คือกลับไปใช้กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็คือเหมือนการสอบสวนทั่วไป
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ต้องหาที่เอ่ยชื่อเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาดังกล่าวครับ แต่ไม่ใช่เป็นปปช.แล้วดำเนินคดีกับผู้ต้องหาดังกล่าวเนี่ยก็ใช้กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็คือสอบสวนเหมือนคดีอาญาทั่วไปครับ
ครับครับ
ครับแต่ไม่ต้องมาไต่สวน
ไปนับหนึ่งสิครับถ้าเช่นนั้นเสมือนกึ่งๆเป็นการนับหนึ่งใหม่สำหรับคนกลุ่มนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับก็เหมือนกับหลายๆคดีที่เมื่อสักครู่คุณดนัยก็ถามในเรื่องของท่านรองสุรเชษฐ์ไป
ครับ
นะครับก็คล้ายๆกันว่าปปช.อาจจะมีมติในกรณีที่ ไม่ดำเนินคดีเองคือไม่รับไต่สวนก็ส่งให้พนักงานสอบสวนตำรวจไปทำหรือว่าถ้าคดีมาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยส่งไปที่ปปช.
โอเค โอเค
ปปช.อาจจะมีมติว่าให้ DSI กลับไปทำก็คล้ายๆกันอย่างนี้ครับ
โอเค โอเค
ครับผม
ดังนั้น
ปปช.มองมาตรา 63 ว่าไม่ใช่เรื่องที่ปปช.จะต้องทำเองก็ได้ครับผม
โอเคแต่คราวนี้โดยมาตรา 63 ปปช.ส่งกลับไปที่ตำรวจหรือ DSI แล้วแต่กรณี
ครับแต่เรื่องนี้ส่งตำรวจครับท่านครับ
พนักงานสอบสวน โอเคตำรวจ เมื่ออาศัยมาตรา 63 ปปช.ส่งเรื่องกลับไปที่ตำรวจตำรวจก็จะต้องมานั่งนับหนึ่งกันใหม่มานั่งทำสำนวนสอบสวนเพื่อสรุปกันใหม่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ตำรวจก็เป็นผู้พิจารณาสำนวนถูกต้องครับ
สามารถที่จะมีความเห็น
ใช่เลย
ออกมาในทางไม่มีความผิดเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็อันนั้นก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายว่าพนักงานสอบสวนก็สอบสวนไปแล้วก็มีความเห็นทางคดีได้นะฮะเป็นไปตามปวิทยามาตรา 140 เนี่ยเห็นควรสั่งฟ้องเห็นควรสั่งไม่ฟ้องแต่ก็ต้องไปเสนออัยการอยู่ดีนะฮะคนที่จะสั่งคดีก็จะเป็นอัยการครับผม
โอเค โอเค
อัยการ
แต่ไม่ต้องย้อนไปที่ปปช.แล้วนะไปที่อัยการเลยนะฮะ
ครับ ไม่ต้องย้อนนะครับแต่จะแจ้งต้องแจ้งให้ปปช.ทราบนะครับว่าได้ดำเนินการอย่างไรเท่านั้นครับเหมือนปปช.มอบหมายให้ดำเนินการแทนครับ
โอเค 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 โอเคโอเค